สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และพี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้อมีความเชื่อทำสิ่งที่เกินกำลังที่พระเจ้าสั่งให้สำเร็จได้ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สามสิบ ถึงข้อ สี่สิบ นะครับขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ พี่น้องครับผมจะอ่านจากพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สามสิบ ถึง สามสิบห้า ก่อนนะครับแล้วก็จะดูจากข้อ สามสิบแปด ถึงข้อ สี่สิบ ด้วยกันในวันนี้นะครับส่วนข้อ สามสิบหก ถึงข้อ สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เลยไปจนถึงข้อ สี่สิบ ก็จะดูกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับนะ โดยความเชื่อครับกำแพงเมืองเยริโคพังลงหลังจากคนอิสราเอลเดินรอบกำแพงครบเจ็ดวัน โดยความเชื่อครับราหับหญิงโสเภณีจึงไม่ได้พินาศไปพร้อมกับพวกที่ไม่เชื่อฟังเพราะนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดีแล้วจะให้ข้าพเจ้ากล่าวอะไรต่อไปอีกเพราะไม่มีเวลาพอที่จะกล่าวถึงกิเดโอนบารากแซมสันเยฟทาดาวิดและซามูเอลและผู้เผยพระวจนะทั้งหลายผู้ซึ่งอาศัยความเชื่อจึงพิชิตอาณาจักรต่างๆปกครองด้วยความเที่ยงธรรมได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้ได้ปิดปากสิงโตได้ดับไฟที่ไหม้อย่างรุนแรงได้พ้นจากคมดาบ ได้เปลี่ยนจากคนอ่อนแอมาเป็นคนเข้มแข็งมีกำลังมากในการสงครามได้ตีกองทัพของประเทศอื่นๆแตกพ่ายพวกผู้หญิงก็ได้คนของพวกนางที่เป็นขึ้นมาจากความตายบางคนถูกทรมานแต่ก็ไม่ยอมรับการปลดปล่อยเพื่อจะได้เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตที่ดีกว่า พี่น้องครับจากข้อ สามสิบแปด จนถึงข้อ สี่สิบ นะครับเนื้อความมีดังนี้นะครับแผ่นดินโลกไม่คู่ควรกับคนเช่นนั้นเลยเขาพเนจรไปตามถิ่นทุรกันดารและตามภูเขาในถ้ำและในโพรงใต้ดินแม้คนเหล่านี้ทุกคนได้รับการรับรองเพราะความเชื่อแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับพวกเราเพื่อพวกเขาจะถึงถึงจะถึงความสมบูรณ์ด้วยกันกับพวกเรา ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้ยังคงนำเอาเรื่องของคนหลายคนครับที่มีความเชื่อในพระเจ้าและเขาทำสิ่งที่เกินขีดความสามารถของเขาได้อย่างอัศจรรย์มาหนุนใจพวกเราซึ่งพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้ก็กล่าวถึงท่านโมเสสและก็คุณพ่อคุณแม่ของท่านที่มีความกล้าหาญไม่กลัวแม้แต่คำสั่งของกษัตริย์ชั่วร้ายจึงได้ปลดปล่อยอิสราเอลให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสออกมาจากอียิปต์และกำลังกลับสู่แผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับพวกเขานะครับ เรามาดูคนแรกในวันนี้ก่อนนะครับนะที่พูดถึงกำแพงเมืองเยริโคพังลงคือท่านโยชูวาพี่น้องครับผู้นำคนต่อมาจากโมเสสท่านเป็นนักรบเข้มแข็งการต่อสู้การรบท่านเก่งนะครับท่านรับใช้โมเสสในทุกที่ตั้งแต่ยังหนุ่มๆอยู่โดยเฉพาะท่านอยู่ในเต็นท์นัดพบตลอดเวลาท่านไม่ชำนาญในการจัดการแบบผู้นำยิ่งใหญ่แบบแบบโมเสสหรอกครับที่มีทั้งการอัศจรรย์มีคำตรัสจากพระเจ้ามาถึงประชากรของพระองค์แล้วก็เป็นที่เคารพของอิสราเอลแต่ท่านโยชูวานั้น แม้ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับนะแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงเลือกสรรท่านขึ้นมาเป็นผู้นำดังนั้นพระเจ้าทรงหนุนใจท่านด้วยคำว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าเช่นนั้น ลองไปอ่านดูจากพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งนะครับพระเจ้าทรงให้จอมทัพของพระเจ้ามานำท่านเข้าสู่สงครามท่านเรียนรู้พึ่งพิงเชื่อฟังทำตามพระเจ้าเสมอการอัศจรรย์มากมายเกิดภายในมือของท่านครับเมื่อพระเจ้ายกชูท่านขึ้นนั้นอิสราเอลจึงเชื่อฟังท่านตลอดพันธกิจที่ท่านทำพี่น้องครับกำแพงเมืองเยริโคพังลงด้วยวิธีการที่แปลกประหลาดมากแค่คนอิสราเอลเดินรอบๆเมืองนั้น วันละหนึ่งรอบนะครับเดินครบเจ็ดวันวันที่เจ็ดเดินเจ็ดรอบแล้ววันที่เจ็ดนั้นก็ครบเจ็ดรอบแล้วก็ เป่าเสียงแตรแล้วก็คนอิสราเอลตะโกนเท่านั้นเองครับกำแพงก็พังลงมาและชัยชนะก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เมืองเยริโค โดยความเชื่อครับโยชูวาสอนเราถึงการเชื่อฟังทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไขไว้วางใจพระเจ้าและท่านเตรียมตัวเข้าทำสงครามอย่างดีทุกครั้งครับ โยชูวาสอนเราครับว่าในความเชื่อเราทำดีที่สุดในส่วนของเราส่วนที่เกินกำลังของเรานั้นพระเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีมากอยากให้กลับไปอ่านโยชูวานะครับสนุกและก็แล้วก็ได้รับพระพรมากทีเดียวครับ คนที่สองครับคือนางราหับ นางเป็นชาวเมืองเยริโคเป็นโสเภณี นางได้ยินเรื่องอิสราเอลเหมือนคนในเมืองได้ยินเหมือนกันเลยนะครับนะแต่ท่านแต่เธอนั้นเชื่อว่าพระเจ้าจะมอบแผ่นดินคานาอันให้อิสราเอลและให้คนอิสราเอลนั้นทำลายชีวิตทุกชีวิตจนหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างจริงจังนางจึงได้เจอกับนางบังเอิญได้เจอกับคนสอดแนมอิสราเอลและนางก็ช่วยเขาไว้เพราะเชื่อพระเจ้าและขอคำสัญญาให้ครอบครัวนางรอดชีวิตและทุกคนก็รอดตามคำสัญญานั้นบางคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะนางเชื่อพระเจ้าแต่ทำไมโกหก นะครับนางทรยศประเทศของนางไหม แต่ตามเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเยริโคไม่ได้พินาศเพราะนางช่วยคนสอดแนมเลยแต่พระเจ้าต่างหากครับที่ทำให้กำแพงเมืองพังแต่นางได้พิสูจน์ความเชื่อว่านางนั้นเชื่อพระเจ้าและจึงได้ยอมช่วยคนของพระเจ้านะครับ คนที่สามครับเป็นคนอื่นๆแล้วครับท่านผู้เขียนฮีบรูบอกว่ายังมีคนที่เป็นตัวอย่างความเชื่อให้เราในด้านต่างๆอีกมากมายเลยไม่รู้ว่าจะนำมากล่าวได้หมดได้อย่างไรความเชื่อนั้นทำให้คนนั้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกำลังได้เพราะพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราก็มาดูนะครับคนแรกเลยคือท่านกิเดโอนเราไปอ่านในผู้วินิจฉัยนะครับบทที่หกถึงบทที่แปดจากชายหนุ่มที่กลัวการคุกคามของพวกมีเดียนที่อยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนที่ข้ามมายึดและทำลายอาหารของอิสราเอลจนหมดทุกปีเลยนะครับหนุ่มชายหนุ่มคนนี้ที่กลัวหงอเลยครับกลับลุกขึ้นและนำอิสราเอลเข้าทำสงครามได้ชัยชนะ ขับไล่ศัตรูออกไปโดยพระเจ้าลดจำนวนคนที่จะไปรบกับกิเดโอไอ้ กับ กิเดโอนนะครับนะจากเป็นหมื่นนะครับลงมาเหลือแค่ไม่กี่ร้อยคนขับไล่ศัตรูออกไปได้เขาขอการยืนยันความเชื่อด้วยการทูลขอให้ขนแกะแห้งขณะที่พื้นเปียกน้ำค้างและก็สลับกันจำได้นะครับแล้วก็ท่านเชื่อสุดใจในการรับใช้พระเจ้า คนที่สองครับบารากนะครับนะผู้วินิจฉัยบทที่สี่ถึงบทที่ห้าครับชายหนุ่มที่นางเดโบราผู้เผยพระวจนะเรียกมาช่วยกู้อิสราเอลจากกษัตริย์คานาอันที่มีรถรบเหล็ก รถถังดีๆนั่นเองในสมัยนู้นนะครับนะเก้าร้อยคันนะครับบารักนั้นกลัวแต่เชื่อพระเจ้าเมื่อเดโบรายืนยันคำสั่งของพระเจ้าเขาก็ลุกขึ้นทำสงครามได้ชัยชนะเด็ดขาดแผ่นดินสงบต่อมาอีกสี่สิบปีพี่น้องครับคนที่สามแซมสันนะครับนะ ผู้เผยวจนะบทที่สิบสามข้อถึงบทที่สิบหกนะครับคนหนุ่มแข็งแรงมากอย่างเกินกำลังเลยเกินเข้าใจเลยนะครับนะเพราะผมยาวพระเจ้าให้พรเขาไว้พระเจ้าใช้คนนี้เล่นงานคนฟิลิสเตียแม้เขาพลาดนะครับหลงละเลงกับพละกำลังของตัวเองแล้วก็ในที่สุดก็พ่ายแพ้ศัตรูด้วยเล่ห์มารยาของผู้หญิงคนรักที่ศัตรูใช้มาเขาโดนจับขังคุกทรมานแต่เมื่อท่านกลับใจใหม่ท่านทูลขอพระเจ้าขอให้ประทานกำลังกลับคืนมาผมของท่านค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นและในที่สุดครับในที่สุดครับสุดท้ายท่านทำลายศัตรูในคราวเดียวได้มากกว่าที่ท่านทำการต่อสู้มาตลอดชีวิตของท่านโดยความเชื่อนั่นเองคนที่สี่ครับเยฟทาผู้เผยพระวจนะบทที่สิบเอ็ดถึงบทที่สิบสองนะครับนักรบเก่งกล้าแต่เป็นลูกของหญิงโสเภณีพระเจ้าเลือกเขามาสู้กับคนอัมโมนครับที่อยู่ๆก็มาหาเรื่องทำสงครามกับอิสราเอลและเขาก็ขับไล่ศัตรูของอิสราเอลคนนี้จนหนีแล้วล้มตายไปมากมายเลยโดยคำอธิษฐานและความเชื่อในพระเจ้าของเขา ถัดมา ท่านดาวิดท่านซามูเอลและผู้เผยพระวจนะทั้งหลายพี่น้องครับทั้งสองท่านเป็นที่รู้จักดีของพวกเรานะครับโดยความเชื่อท่านทำลายท่านทำหลายสิ่งมากมายทั้งปกครองทำสงครามและเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณแก่คนอิสราเอลผมคงไม่พูดในรายละเอียดนะครับพี่น้องครับคนเหล่านี้ทั้งชายและหญิงได้ทำสิ่งต่างๆโดยความเชื่อทำการใหญ่เกินตัวและสิ่งดีมากมายในทุกด้านจากคนธรรมดาแต่โดยความเชื่อในพระเจ้าทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาหลายคนเผชิญการหบข่มเหงอยู่ในความยุ่งยากที่กันดารตามถ้ำตามเขาในโพรงดินต้องแอบแอบซ่อนซ่อนมาก่อนคนเหล่านี้เผชิญสิ่งยุ่งยากเหล่านี้มาครับแต่เมื่อได้รู้จักพระเจ้าเขาพบกำลังใหม่ที่พระเจ้าทรงให้กำลังที่จะทำสิ่งที่เกินกำลังได้สำเร็จและในที่สุดพระเจ้าใช้เขาฟื้นฟูช่วยกู้อิสราเอลหลายคนอ่านพระคำของพระเขาแล้วจะเห็นความตื่นเต้นนะครับวันนี้ผมมีสองคำถามพระคำให้ชีวิตครับวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหัวข้อวันนี้คือมีความเชื่อทำสิ่งที่เกินกำลังที่พระเจ้าสั่งให้สำเร็จได้ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สามสิบ ถึงข้อ สี่สิบ ครับ คำถามแรกครับท่านเคยมีประสบการณ์ที่ยากลำบากหรือโดนข่มเหงอย่างคนเหล่านี้ไหม พวกเขารู้สึกตัวเองต่อสู้ปัญหาและคนที่กดขี่เขาไม่ได้เลยแต่เมื่อพระเจ้าเรียกเขาเขากลับเข้มแข็งและทำสิ่งต่างๆที่ไม่ธรรมดาได้โดยความเชื่อให้ท่านทบทวนพระคุณของพระเจ้าและใช้เวลาขอบพระคุณพระเจ้านะครับ คำถามที่สองครับหากท่านพบเพื่อนที่มีปัญหาอย่างที่ท่านเคยประสบหรือใกล้เคียงกันท่านมีคำพยานอะไรที่จะเล่าให้เขาว่าโดยความเชื่อในพระเจ้าท่านทะลุทะลวงอุปสรรคเหล่านั้นมาได้อย่างไร แม้ในขณะนี้ท่านก็ยังพบปัญหาอยู่นะครับท่านลองไตร่ตรองดูครับว่าประสบการณ์เก่าของท่านทำให้ท่านมีกำลังและหนุนใจท่านอย่างไรบ้างเวลานี้อธิษฐานด้วยกันนะครับ โอ้พระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าเราได้ยินได้ฟังถึงคนเหล่านี้ที่พระเจ้าได้ทรงให้ท่านผู้เขียนพระธรรมฮีบรูยกตัวอย่างขึ้นมาหนุนจิตชูใจเราว่าคนเหล่านี้ล้วนมีประสบการณ์ที่ย่ำแย่แต่โดยความเชื่อ พระเจ้าเปลี่ยนและฟื้นฟูเขา ในทั้งในเรื่องของการติดตามพระเจ้าในเรื่องการดำเนินชีวิตในเรื่องความสัตย์ซื่อในเรื่องการอุตสาหะในเรื่องการ ยอมจำนนต่อพระเจ้าหลายคนจึงทำสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงวางไว้บางคนกลัวบางคนได้รับพลังใหม่ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าให้ข้าพงหลายรับกำลังจากคนเหล่านี้ตัวอย่างเหล่านี้เป็นพลังในใจของข้าพงหลายและรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงอยู่เคียงข้างจะทรงช่วยเปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็นชีวิตที่ได้ชัยชนะโดยพระคุณของพระองค์ได้ขอพระเจ้าทรงนำพาด้วยเถิดขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ ชีวิตของคนเหล่านี้ย่ำแย่มาก่อนครับแต่ชีวิตของเขากลับได้รับกำลังใหม่เพราะพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาท่านเองก็เหมือนกันครับเราเองก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันคนธรรมดาธรรมดาเช่นนี้แต่เมื่อมาเชื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาให้กลายเป็นคนใหม่และรับใช้เกิดผลมากมายได้ขอพระเจ้าอวยพรครับให้ท่านเชื่อและวางใจและรับพลังกำลังที่ยอดเยี่ยมนี้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรท่านครับสวัสดีครับ